เอาละครับงั้นเราไปพบกับความน่ารักของ Kidzaaa คนต่อไปเลยน้องเต้ โอ้โห สวัสดีครับผม
มีสักด้วย
ใครสักให้ครับเนี่ย
แม่ครับ
แม่สักให้เหรอ
แม่สักให้
อ๋อ วันนี้มาโชว์อะไรครับผม
ไหว้ครูมวยครับ
ไหว้ครูมวยไทย
เจ๋งเจ๋ง
อ่ะงั้นพี่มิกยกเวทีให้เลยนะลูกขอเสียงปรบมือกับน้องเต้ โอ้โหโอ้โหมีสั่นมีสั่นมีสั่นโอ้โห โอ้โห เนี่ย มันจะเด้งดึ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 งเป็นการวอร์มกล้าม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยเนี่ย โอ้โห สุดยอด
ขอโทษนะไหว้ครูหรือไหว้แจ๊สชวนชื่น
ไหว้ครูมวยหรือไหว้ตาแจ๊สชวนชื่น
เคเดนโจชัวคุณสู้เขาไหวหรือเปล่า
ไปแล้วไปเลยไปเลย
วันใหม่สู้ไหม
วันใหม่ลำสู้ไหมนี่โอ้โห เพลงมาอีกรอบ
โอ้โหน้องวันใหม่หาญกล้าไปต่อกรกับน้องบัวขาวจูเนียร์เลยเหรอครับเนี่ยช่วงหน้ามีไฟแน่นอนครับ
วันใหม่สู้ไหม
วันใหม่ลำสู้ไหมนี่โอ้โห เพลงมาอีกรอบ
ไปเร็ว
ไป สุดยอด
แต่ใครไปสอนคะเนี่ยมวยไทยเนี่ยใคร
ใครเป็นคนสอนท่ารำมวยครับ
แม่ครับ
อ๋อคุณแม่นั่นเองฮะ
ไห
แม่สอน
นแม่
แม่นะ
ใช่ค่ะ
แม่จะลุกขึ้นยืนยังยากเลยสอนได้ยังไง
ปกติแม่เคยเป็นนักมวยใช่ไหมหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่ต้องถามบับบับนี่ ชัดชัด นี่ อ๋อนี่ไงมีตัวอย่าง
อ๋อแม่เขามีทักษะ
ครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกเลือกหรือไม่เลือก เลือกหรือไม่เลือก
อันนี้ต้องผ่าน
เลือกหรือไม่เลือกครับมาแล้วมาขั้นที่สองแล้ว ครูซ่าลงมา ครูซ่าลงไม่ลงครูซ่าลงไม่ลง ครูซ่าลงไม่ลงโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น ไม่เป็นไรครับคุณแม่